สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูต้นกล้าในวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีเนื้อหาอะไรที่จะเรียนไปติดตามและชมกันได้เลย ไปกันเลยครับนักเรียนวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของ วัฏจักรชีวิตของสัตว์นั่นเองนะครับ ก็สิ่งมีชีวิตนะครับ ทุกชนิดเลยนะครับ ก็จะต้องมีการเจริญเติบโตเหมือนที่คุณครูสอนไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ แต่วันนี้จะเป็นเรื่องของวัฏจักร ในการเจริญเติบโตของสัตว์แต่ละชนิดกันนะครับ สัตว์นะครับ ชนิดใดก็ตามจะต้องมีการเกิดขึ้นมานะครับ เช่นมนุษย์ก็ต้องเกิดจากมนุษย์นะครับ สุนัขก็ต้องเกิดจากสุนัข และลูกจะมีลักษณะเหมือนพ่อกับแม่ด้วยนะครับ สัตว์บางชนิดออกลูกเป็นตัว บางชนิดออกลูกเป็นไข่นะครับ บางชนิด ฟักออกมาถึงจะเป็นตัวเช่น ไก่นั่นเองนะครับ สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวบางชนิด ออกลูกบนบกก็มี บางชนิดออกลูกในน้ำก็มีนะครับ สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะครับ บางชนิดวางไข่บนบกนะครับ บางชนิดวางไข่ในน้ำและสัตว์ชนิด ต่างๆนะครับ จะเลือกสถานที่ที่เหมาะสมในการ ออกลูกนั่นเองนะครับ และวางไข่นะครับ ในการเจริญเติบโตนะครับ สัตว์ต้องการอาหารและน้ำเหมือนกันนะครับ และยังมีความต้องการอากาศในการหายใจ เพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตนั่นเองนะครับ ให้ร่างกายแข็งแรงและสามารถดำเนินชีวิตหรือทำ กิจกรรมของตัวเองได้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เราก็จะไปดูกันที่สิ่งมีชีวิตชนิดแรกนั่นก็คือไก่นะครับ ไก่เนี่ยเขาจะมีวัฏจักรชีวิตอยู่3ระยะนั่นเอง นั่นก็คือระยะไข่ แล้วก็ออกลูกมาเป็นลูกไก่ลูกเจี๊ยบนั่นเอง แล้วก็ ค่อยๆเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยนั่นเองนะครับ ไปดูภาพที่2นะครับ เป็นวัฏจักรชีวิตของกบนะครับ กบเนี่ย เขาจะสามารถอาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำแต่เวลาที่เขาจะไป ฟักไข่หรือไปออกลูกเนี่ยเขาจะลงไปไข่ในน้ำนะครับ ออกลูกมาเป็นไข่ แล้วก็ ค่อยๆเจริญเติบโตไปเป็นลูกออสนะครับ พอเจริญเติบโตเป็นลูกออสสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็จะค่อยๆเจริญเติบโตไปเป็นลูกกบ พอเป็นลูกกบเสร็จเขาก็จะค่อยๆเจริญเติบโตเป็นกบที่ มีขนาดใหญ่และเป็นตัวเต็มวัย อย่างนี้เราเรียกว่า วัฏจักร 4 ระยะของกบนั่นเองครับ นักเรียนไปดูสิ่งมีชีวิตแบบที่3นั่นก็คือผีเสื้อนะครับไปดูวัฏจักรการเจริญเติบโตของผีเสื้อกันนะครับผีเสื้อเนี่ย ตอนที่เขายังเป็นตัวเต็มวัยอยู่เนี่ยนะครับเมื่อเวลาถึงวัยที่เขาจะต้อง ขยายพันธุ์นะครับเขาก็จะไปวางไข่อยู่ที่บนต้นไม้นะครับแล้วเขาก็ จะปล่อยไข่ทิ้งไปเลยนะครับ แล้วสักพักหนึ่งไข่ก็จะเจริญเติบโตมาเป็นตัวหนอนนะครับเต็มต้นไม้หมดเลยแหละนะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยเขาก็จะค่อยๆ เจริญเติบโตไปเป็นดักแด้ก่อนนะครับดักแด้เป็นพวงเล็กๆเนี่ยนะที่ติดอยู่ตามต้นไม้เนี่ยนักเรียนสังเกตได้เลยนะครับ แล้วต่อไปเนี่ย เขาก็จะค่อยๆเจริญเติบโตไปเป็นผีเสื้อที่สวยงามนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราพบเห็นหนอนแปลกๆบางชนิดที่เกาะอยู่ตามต้นไม้เนี่ยนักเรียนไหมถ้ามัน ไม่ได้ทำร้ายเราหรือว่า มันไม่ได้มาทำให้ผิวหรืออะไรร่างกายของเราเนี่ย นะครับมีอาการคันหรือว่าอะไรพวกนี้นักเรียนก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับปล่อยไปเพราะหนอนบางชนิดเนี่ยเมื่อเวลาเจริญเติบโตไปเป็นผีเสื้อแล้วเนี่ยจะมีสีสันที่สวยงามมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันนี้ ที่ครูเอาให้ดูนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของผีเสื้อป่าผีเสื้อที่เราพบเห็นยากๆนั่นเองครับนี่ เป็นไงสวยไหมล่ะโอเคไปเราไปดูวัฏจักรอ๋อครูลืมบอกไปว่าวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อเนี่ยจะเป็นวัฏจักรแบบ4ระยะเห็นไหมไข่ แล้วก็ไปเป็นตัวอ่อนแล้วก็ไปเป็นดักแด้แล้วก็ไปเป็นตัวเต็มวัยนะครับเหมือนกับ ภาพต่อไปนี้นะครับภาพต่อไปนี้ก็เป็นวัฏจักรชีวิตของยุงนั่นเองนักเรียนเคยเห็นวัฏจักรชีวิตของยุงกันบ้างไหมเอ่ยยุงเนี่ยเมื่อถึงวัยที่เขาจะ ขยายพันธุ์เนี่ยเขาก็จะลงไปไข่ในน้ำยุงเนี่ยส่วนมากจะชอบน้ำสะอาดนะครับนักเรียนที่ขังอยู่ตามบ้านนั่นเองนะฮะก็จะไปไข่ พอไข่เสร็จปั๊บเนี่ยประมาณ ไม่กี่วันก็จะเจริญเติบโตไปเป็น ลูกน้ำเหมือนที่เราเห็นอยู่ตามห้องน้ำตามน้ำที่ขังอยู่ตามกะลาหรือกระป๋องข้างบ้านนั่นเองและก็ผ่านไป สักไม่กี่วันเนี่ยนักเรียนเขาก็จะกลายไปเป็นตัวโม่งพอเป็นตัวโม่งเสร็จเนี่ย ก็จะกลายไปเป็นตัวเต็มวัยนั่นก็คือยุงนั่นเองทั้งยุงลายยุงก้นป่องหรือว่ายุง ชนิดต่างๆนะครับก็จะมี ลักษณะการเจริญเติบโตแบบนี้เราเรียกว่า วัฏจักรการเจริญเติบโตแบบ4ระยะนั่นก็คือไข่แล้วก็ตัวอ่อน แล้วก็เป็นตัวโม่งแล้วก็เป็นตัวเต็มวัยนั่นเอง โอเคนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับนักเรียนพอเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องวัฏจักรของ การเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดที่คุณครู อธิบายให้ฟังกันไหมนะครับ ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยนักเรียนสามารถค้นหาความรู้เพิ่มเติมได้ใน Google หรือ ช่องทางอื่นๆได้นะครับผม ก็ เมื่อนักเรียนดูคลิปของคุณครูเสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดของครูลงสมุดเหมือนเดิมนะครับ โอเควันนี้ครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับนักเรียนสวัสดีครับ